รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เทศบาลไหนคะ แล้วท่านทักษิณ แล้วทีนี้
ถ่ายรูปอยู่แบบนี้
ถามว่าอะไรนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รัฐ วันนี้ ผม คุณวรวัฒน์ หรือมาโนช จักราเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเดี๋ยวพี่น้องบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าคุณวรวัฒน์คือใคร ก็คือมาโนชคนเดิม วันนี้ก็ได้มา เยี่ยมเยียนดูงาน เพื่อที่จะเอาไป ปรับ ตามนโยบายของเราวันนี้ได้มาดูงานที่ตลาดศาลเจ้า ซึ่ง ตลาดศาลเจ้าเนี่ยเราก็จะ นำไปเพื่อจะตามเป็นตลาดน้ำศาลเจ้าพ่อลาดสวายซึ่งผมดูแลพื้นที่ มันใกล้เคียงกันและก็ ภูมิประเทศมันคล้ายๆกันก็เลย มาดูเป็นต้นแบบเพราะว่าโครงการนี้ที่เราทำเนี่ยเราทำก็ให้เพื่อพี่น้อง ประชาชนในลาดสวายได้มีแหล่งที่ทำกินแหล่งใหม่แล้วก็เป็นการอนุรักษ์ ประเพณีและก็สิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องชาวลาดสวาย แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้มาดูตลาดน้ำอย่างเดียว ก็มาดู สถานที่ศึกษา แล้วก็มาดูการ จัดงบประมาณของเขาในพัฒนาในด้านการศึกษา ซึ่งเรามาดูแล้ว แต่ที่ก็ เป็นที่ภาคภูมิใจของเทศบาลที่เรามาดู เราจะเอาต้นแบบนี้ไปพัฒนาพี่น้องชาวลาดสวายของเราให้เด็กๆลูกๆหลานๆเราได้มีโอกาส ได้เรียน ได้ศึกษาใน โรงเรียนที่ดีนะแล้วก็ จะให้ ยกระดับการศึกษาของน้องๆหนูๆเท่ากับทัดเทียมโรงเรียนเอกชน แต่ว่าค่าจ่าย อาจจะถูกกว่าโรงเรียนเอกชน เพราะว่าเราจะได้ เพิ่ม บุคลากร ทางการศึกษาให้ถูกทางกับน้องๆหนูๆถูกทางกับ ตอนนี้สถานการณ์ของเราก็คือเขาเรียกว่าเป็นยุคของ ไอทียุคของการศึกษายุคใหม่ เพราะฉะนั้นการศึกษาก็ต้อง ปรับประยุกต์ให้กับ เด็ก ได้มีการศึกษาให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ อย่างเช่น เด็กที่ มีความเจริญนะ ก็วันนี้ก็ได้มาดูสองที่จริงๆนโยบายของเราอ่ะมันก็มีอยู่หลายนโยบายนะเดี๋ยวผมก็จะ มาศึกษาดูงานเรื่อยๆว่าตรงไหนที่ เราเอาเข้าไปใช้ กับนโยบายของเราแล้วก็ มานำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวลาดสวายสิ่งไหนที่ เราเห็นว่าเกิดประโยชน์สิ่งไหนที่เห็นว่าดีสิ่งไหนที่ว่า มันคุ้มค่ากับงบประมาณที่เราจัดทำโครงการเหล่านั้นไป ก็จะเอามาพัฒนาให้กับพี่น้องชาวลาดสวาย ได้ ใช้ให้เกิดประโยชน์ คุ้มค่ากับเงินภาษีที่เป็นเงินของท่านทั้งนั้นแหละไม่ใช่เงินของใครคนใดคนหนึ่งนะก็ จะให้บุตรหลาน ได้มีการศึกษาที่ดีขึ้น ให้มีเป็น เยาวชนที่ดีของชาติต่อไป